ทุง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 ซาฮุร
ทุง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 สะหัวล่ะ
ทาราเรโรทารารา
ทุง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 ซาฮุร
ทุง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 สะหัวล่ะ
ทาราเลโรทาราลา
ทุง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 ซาฮุร
โอ้ยพอเนี่ยเราจะกบคนจะเบื่อเอานะเว้ย
ทาราลา
ทุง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 ซาฮุร
ใหญ่อะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วตีเลยเออตีทาราเล่โรทาราล่า
ทารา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 
นี่แหละโอ้
ทาราทารา
ย
เดี๋ยวนี้เขาแบบทำไมดูอะไรกันแบบนี้วะเนี่ย
เออมันฮิตยังไงเนี่ย
คือช่วงนี้ทุกคนครับสัตว์นี้แบบฮิตมากเลยนะเขาเรียกว่า Brainrot Animals นะครับ
เฮ้ยฉันก็เคยเห็นนะแต่เคยเห็นแค่สองตัวเองอ่ะคือทาราเล่โรทาราล่ากับคอกโคดิโลบอมบาดิโลอะไรนั่นแหละ
โอ้ยนายนี่มันแฟนพันธุ์แท้แล้วปะเนี่ยฉันไม่ค่อยรู้อะไรเลยอ่ะ
เออฉันก็เพิ่งจะรู้จักนี่แหละ
แต่ไม่เป็นไรเพราะตอนเนี้ยพวกนายกำลังจะรู้จักแล้วเว้ย
มาคือเกมนี้ทุกคนครับเป็นเกมแนวพัฒนานะครับเล่นไปเรื่อยๆมันจะมีการอัปเกรดร่างเรื่อยๆนะครับเป็นสัตว์ที่มันมีหลากหลายนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างแต่ตอนนี้เรามีตัวนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน
Tung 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 sahur.
ทุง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 ซาฮุร
เจ้ากบติดเชื้อทุงทุงทุงแล้ว
เฮ้ยเลิกทุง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 ีก่อนนะทุงทุงทุงอยู่นั่นแหละ
ต ตีเจ้ากบเลย
อ่านี่แหละ
เรามาเล่นเลยดีกว่าพวกนายก็คือเราตีผลไม้นะเพื่ออัพเวล
โอ้ยตีไปก็ต้องทุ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 งสะหัวล่ะ
ซาฮุร
ปาลาเล่หรือพาลาลา
เอเลี่ยนทำไมนายนะพวกเราเนี่ยนายรับของเหรอ
ใช่ฉันเผลอไปรับของก่อนหน้านี้จะกรอบเออ
ไหนขอลองรับบ้างซิมีรับตรงนี้มา
Trallallero trallallà.
นี่ไงมาแล้วทาราเล่โรทาราล่า
เฮ้ยมาแล้วเป็นพวกเดียวกันกับสามตัวแล้วตอนนี้
อืม มีของให้รับเต็มเลยนะพวกนายนะอย่าลืมรับลืมใช้กันด้วยแล้วเหมือนว่าเขาจะให้ผมนั้นทุกคนครับมาสุ่มสัตว์ตรงนี้มีห้าสิบสุ่มนี้เลยกดซื้อมาหนึ่งอัน เปิดดูได้มาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยดีกว่า
โอ้ยใส่ให้เลยเจ้ากบแบบว่าใส่อัตโนมัติเลยดีเหมือนกันนะเนี่ย
เออนี่เหมือนกันนะนี่มีสัตว์สองตัวทุกคนตอนนี้ที่เหลือมีพระธาตุนี่ด้วยนะครับแต่ว่าพระธาตุเดี๋ยวค่อยดูว่าคืออะไร
เออ
บอมบาดิโลคอโคดิโล
โอ้ยฉลามเปลี่ยนร่างแล้ว
โอ้ย
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
โอ้โหได้มาเป็นชิมเปซินีบานาไม่ดีดีอะไรสักอย่างหนึ่ง
เฮ้ย
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
ไอ้ว่าว่าว่านี่มันมันแถมมาใช่ไหม
ไอ้เจ้ากบลิงอันเนี้ยไม่ได้กินกล้วยนะแต่กล้วยต่างหากที่กินลิง
อ่ะเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะไม่มีอะไรมากนะเกมแนวนี้แค่มาดูว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างหลังจากนี้นะครับ
อืมถ้าได้แค่พัฒนาไปเรื่อยๆ
โอ้ย แต่มีวิธีเล่นที่โหดกว่านี้นะเจ้ากบ
ยังไง
เติมยังไงเราว้าว
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวลองดูเลยละกันฉลามชงมาแล้วมีคูณสองนะทุกคนแล้วก็มี double เอ็กซ์ พี เอา เอ็กซ์ พี ดีกว่าหนึ่งอัน
Brr brr patapim.
บรือบรือปัตตพิมภาษาอะไรเนี่ยทำไมกระดกลิ้นจังเลย
มันคือภาษาอิตาเลียนนะพวกนายนะ
อิตาเลียนพูดอย่างนี้ก็เด้อ
เออกระดกลิ้นรอเรือชัดมากเลย
ใช่ ต่อไปถ้าอยากไปหลบหนีสวนทงทงก็คือต้องมีเลเวลแปดนะครับเบรอเบรอปัตตานีเบรอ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 
เรือเรือบาตานี
จะเป็นจะต้องซื้อมาชนะสองเท่ามันจะได้ถ้วยรางวัลสองเท่านะสามารถสุ่มสัตว์เพิ่มได้ประมาณนั้นแหละซื้อสัตว์เลยได้ไหมอะซื้อสัตว์เลยได้ไหม
เอ้ย
ซื้อสัตว์ไปเลยซื้อสัตว์ไปเลย
เออนี่หูยซาโตรุนซาโตรุนิตาพันสองร้อยทุกคนพันสองร้อย Robux เฮ้ยแพงไหมบ้าโอ้มีห้าพัน Robux
โอ้ยอย่างแพงเลย
ไม่แพงสุดคือหมื่นสี่
โอ้
โอ้
ย
ยมันจะเทพขนาดไหนอ่ะ
ไอ้กะ กะให้ใครซื้อแล้วนั่น
ไม่ใช่ชั้นละรึงไม่ใช่ชั้นละรึง
เฮ้ยแต่มีคนซื้อเลยนะประเด็นน่ะ
เออมันเหลืออยู่ยี่สิบสองเนี่ยมีคนซื้อนะเนี่ย
เฮ้ย
เศรษฐีดูไบจากไหนล่ะเนี่ย
จะกลายเป็นบาริบาริบิมบิบาริบาริบิมอะไรสักอย่าง
เอาเป็นว่าพวกนายนะฉันซื้อแบบตัวกากาเพราะละกันเพราะว่าเกมแนวนี้ไม่ค่อยอยากเติมเยอะว่ะ
<laughs>
อ่าซื้อมาเลย
ครั้งแล้วส้มโหและตอนนี้
ใช่ชื่ออะไรนะขอฟังอีกทีหนึ่ง
O din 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 dun, ma din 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 dun.
อูดิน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 ดุนมาดิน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 ดุน
ตีไปต้องร้องไปด้วย
ฉันอยากเจาะสมองคน
Liri li lari la.
ไป
คิดชื่อมากเลยเอ้ย
ไป
ฉันได้กลายเป็น <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไร
Liri li lari la.
ลิลิลิลาลิลา
ต้องทำสำเนียงด้วยเนี่ย
มันจะได้แบบเป็น original ไงฉลามต้องเหมือนเขาสู้เลยเดี๋ยวอีกเวลหนึ่งทุกคนครับผมก็ไปเวลแปดแล้วจะได้ไปดูด่านต่อไปกัน ผมลองเปิดกล่องพัชชานะทุกคนครับนี่ได้นี่มาเดี๋ยวเราไปใส่เลยพัชชาตรงนี้เป็นอุปกรณ์ใส่อ่ะเรียบร้อยก็จะบวกเป็น อี เอ็กซ์ พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่มันคือตัวอะไรเนี่ย
Pippi Poppa. Pippo Peppe.
ปีปีโปปาปีปีเปเปหูชื่อยากจัด
แล้วเป็นนกที่มีเท้าใหญ่มากเลย
ได้เวลาทุกคนครับไปด่านใหม่พวกนายเวลเท่าไหร่กันนะ
ฉันเพิ่งเวลเจ็ดเมื่อกี้
ส่วนฉันยังเวลหกอยู่
โอ้ยรีบๆตามมานะเว้ยเราอยู่ในโลกนี้แล้วทุกคนครับเป็นโลกโอ้ยอลังการงานสร้างมาสู้กับแรคคูนได้ไหม อืมโอ้โหแรคคูนทีเดียวเดทด้วยพลังแรงเท้าของตัวนี้
Bombombini Gusini.
อุ้ยตัวใหม่เรายังไม่ทันไรเลยอยากจะรู้ว่าสัตว์ประเภทนี้มันมีหลายตัวเหรอ
แล้วทำไมมีเยอะขนาดนี้ล่ะเนี่ย
Ballerina Cappuccina.
เอ้ย เป็นตัวแก้วนะทุกคนแก้วกาแฟที่รวมกับตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะมองไม่ออก
Boneca Ambalabu.
บอเนกาอัมบาลาบู
ตัวอะไรล่ะนั่นได้ยินชื่อแล้วนึกหน้าไม่ออกเลยอ่ะเจ้าเขิบ
มันคือตัวอะไร
เป็นตัวกบแล้วก็มียางรถยนต์มีขารวมร่างกันนี่มันการ combo อะไรวะเนี่ย เขาแนะนำให้เรามา rebirth นะทุกคนครับ strength มากขึ้นแล้วก็เป็นคูณสอง อี พี ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวขอเกิดใหม่แล้วกันนะจะได้โหดขึ้นนะครับแต่ว่าเราเราต้องเริ่มเล่นใหม่เดี๋ยวตัดตรงเริ่มเล่นใหม่ไปเลยละกันโอ้โหอลังการงานสร้างว้าวทุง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 ฮาวชัวซารัวเดี๋ยวผมจะเริ่มได้ตัวสุดท้ายของด่านนี้แล้วทุกคนครับและตอนนี้ผมใช้ตัวนี้นะลาวาซากาลืมแล้ว
Ganganzelli Trulala.
นี่ไง กังกังเซลาตูโอ้โหเป็นยีราฟผสมกับส้มโอ้โหเล่นง่ายมากทุกคนครับพอเราเติมไปนะครับก็เปลี่ยนร่างได้เร็วมากแต่การจะไปเวลสิบห้าต่อไปทุกคนครับโอ้โหต้องมี เอ็กซ์ พี โคตรเยอะนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า เอ็ม เดี๋ยวเราไปตีตัวใหญ่ตัวนั้นเลยดีกว่านะครับน่าจะตีไหวหรือเปล่ามาดู เฮ้ยไหวอยู่ใช้ได้อะอืมฟาร์มตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวเรามาซื้อตรงนี้ด้วยทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเป็นการ boost อ่า ซื้อแล้วเรียบร้อย boost เอ็กซ์ พี เดี๋ยวมาสุ่มไข่บ้างละกันทุกคนครับผมมีถ้วยอยู่น้อยๆนะพวกนายไม่เยอะ สอง เอ็ม
โอ้โห
นี่ขนาดไม่เยอะนะถ้าเยอะจะขนาดไหน
อ่ามาสุ่มเลยทุกคนครับยังไม่ได้สุ่มสักใบเลยนะในโลกนี้ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ สุ่มต่อ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมขอแบบดีๆกว่านี้ได้ไหม
อืมมาแล้วคาปูชิน่า
สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมอันนี้เฮ้ยโอ้โหได้ สองเปอร์เซ็นต์ มาทีเดียวเลย
โอ้โห
เฮ้ย
ใส่สัตว์ที่ดีที่สุดไปตัว สองเปอร์เซ็นต์ นี่แค่ สิบเอ็ด เองเหรอ นี่คือ สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม สิบเอ็ด สู้ตัวเติมก็ไม่ได้ สามร้อย โอ้โห
อ้าย
ต่างชั้นกันเลย
ใช่โคตรต่างเลยอ่ะ
โอ้ยแค่ที่มากระต่ายกันแล้วเจ้ากบ
Raccooni kuni kuni watermeloni.
โอเค โอ้โหเป็นแรคคูนกับ watermelon
Raccooni kuni kuni watermeloni.
แรคคูนี่คูนี่คูนี่ watermelon นี่เดี๋ยวเราไปต่อในโลกต่อไปเวลสิบห้านะครับ
ลาก่อนเจ้าก
ไว้เจอกันนะ
บ
ลาก่อนพวกนายฉันจะไปสู่นะเออนี่คือด่านใหม่ใช่ไหมโอ้เหมือนเดิมเป๊ะเลยสีเนี่ยนึกว่าด่านเดิม
หมายถึงแบบสีมันด่านสองเออ
อ้าวเห็นพวกนายตีอยู่ก็ด่านเดิมนี่หว่าเฮ้ย
เอา
เอาเฮ้ยนายเข้าไปจริงปะเนี่ย
เฮ้ยเดินไปทางแล้วเปล่าวะเข้ามาดูใหม่เข้ามาดูใหม่เออนี่แหละถูกต้องเมื่อกี้ทำไมมันไม่ได้ไม่ว้าวเลย
<laughs>
กามาเรียนแสดงว่าเป็นเด็กดีเนี่ยกะมาเรียนนะเนี่ย
ฮ่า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 
ถ้ากะมาไม่เรียนจะเป็นเด็กไม่ดีโลกต่อไปแล้วคนครับใช้เวลยี่สิบสองนะครับซึ่งต้องดูก่อนนะว่าใช้เวลาเก็บนานไหมถ้าเก็บนานก็จะว่าเดี๋ยวค่อยเล่นครั้งหน้าแล้วกันเนาะ <laughs>
<laughs>
ซื้อสัตว์นี้อีกรอบนึงละกันคูณสามร้อยราคามันยังดูเป็นมิตรอยู่นะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าอีกตัวนึงละกันดู เอ พี ซี ทุกคนจากห้าร้อยโอ้โหมาเป็นแปดร้อย เอ็ม ว้าวด้านหน้าจะเป็นแบบทำ golden นะสามตัวเป็นตัวดาวหนึ่งตัวเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปดีกว่าว่าคือตัวอะไรนะทุกคนครับเป็นตัวหัวยาวๆดูสิ
Il cacto ippopotamo.
เป็นฮิปโปใส่รองเท้าแล้วก็เป็นกระบองเพชร
Il cacto ippopotamo.
อีแคปปือกระทอเต็ม
Il cacto ippopotamo.
ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ต้องถามเราว่าชื่ออะไรถามว่าตัวอะไรดีกว่าเนี่ยที่เราเห็นในตัวอะไรอันนี้คือพ่อค้าทุกคนครับเราสามารถซื้อได้โดยใช้เพชรแล้วก็เป็นเงินอ่าเดี๋ยวลองดูดิมีห้าร้อยไม่มีอ่าร้อยห้าสิบ ก็ไม่มีเช่นกันเลยโอ้ยแม่สาวคิงคองแตงโมซะด้วยมีเลือด หนึ่งจุดสอง billion เดี๋ยวลองสู้ดูเอ้ยแต่ฉันก็สู้เร็วอยู่นะแต่ว่าเลือดฉันก็ลดเร็วเช่นกัน
นายไม่ไหวแล้วจะกบตั้งหนึ่งจุดสอง billion เลยนะเว้ย
แล้วไงใครแคร์ไปกับนครชัยแอร์ไหมล่ะ
ว่าแต่ตอนนี้นายเป็นตัวอะไรเหรอเจ้ากบ
อ่ามันเหมือนกิ้งกือผสมกับ แกะหรือแพะวะน่าจะเป็นแพะ
น่าจะชื่อกิงกรึกิงกรึกรี
<laughs> ด่านที่ผมอยู่ตอนนี้มันคือด่านสามแล้วสุดท้ายเป็นความลับด่านสี่ซึ่งมันมีอยู่แค่นี้นะพวกนาย
โอ้ย
ไม่น่าล่ะถึงยากขนาดนี้
เออฟาร์มยากมากทุกคนครับกว่าจะไปแต่ละเวลในด่านนี้เป้าหมายเราเอาให้สุดเลยละกันให้ถึงเวลยี่สิบสองฉันจะเติมเติมเพิ่มแล้วกันนะฉันว่าเติมไอสัตว์นี่มันอ่อนไปแล้ว เติมนี่ก็เติมซาโตรุนซาโตรุนิตา
รู้สึกเสียดายที่เติมก่อนหน้านี้เลยน่าจะเติมสัตว์โหตั้งแต่แรกอะเนาะ
ใช่
หวังว่าตัวนี้จะทำให้เรานั้นไปได้ไกลใกล้จะเดนแล้วครับบอสครับเตรียมตัวรับชัยชนะด้วย พี กันทุกคนไปเวลสิบแปดดูซิจะคือตัวอะไรเราฟังชื่อ
Pengu pengu penguino, cocosino.
เพนกูเบงกูลิงโนโคโกซิโนเป็นตัว
โอ้ย
เพนกวินกับมะพร้าวเหรอเนี่ยตัวนี้ถือว่าดูปกติตั้งแต่เจอมาแล้วนะ ไม่ได้แปลกประหลาดมาก
ฉันอยากได้ตัวที่ชื่อว่าโกเลียลามโกเลียลามอ่ะเจ้ากอบ
เอ้ยเดี๋ยวเหลืออีกสามตัวทุกคนครับเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยละกันให้ถึงเวลยี่สิบสองเร็วๆด้วยเดี๋ยวช่องนี้ตัดไปเลยไม่มีอะไรมากมันฟาร์มรัวๆเดี๋ยวมารอดูตัวต่อไปได้เลยทุกคนครับมาดูซิเป็นตัวเหมือนช้างนะ
Coco fanto elefanto.
โคโคแฟนโตเรกแฟนโตโอ้โหน่ารักอ่ะดูสิ
สภาพนี้น่ารักแสดงว่ามันต้องดูดีมากเลยเลยเจ้ากอบ
เออนายถึงได้พูดชอบอย่างเงี้ย
มันก็ไม่เชิงว่าดูดีขนาดนั้นนะแต่มันน่ารักมันดูตัวกลมๆอารมณ์เหมือนก้านกล้วยตอนเด็ก
โอ้ย หน้าตามันดูเหมือนช้างมากสินะถึงได้ดูเหมือน
อ่ะมันก็เป็นช้างอยู่แล้วนี่
มันไม่เหมือนนะมันใช่ช้างเลยฉลาม
เออ
โอ้ยดีอยู่
อีกนิดเดียวทุกคนครับเราก็จะไปยี่สิบสองแล้วนะครับตอนนี้สิบเก้าแล้วแต่ดูเวลที่มันต้องเก็บสาม trillion ให้ตายเถอะ
อย่างนานเลย
ถ้านานกว่านี้คือไม่เล่นแล้วนะ <laughs> โอ้ทุกคนครับผมอยากจะบอกว่าเกมนี้ฟาร์มโคตรนานนะครับผมเนี่ยเล่นมาตั้งนานเวลสิบเก้าได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองพวกไหน เฮ้ย
โอ้โหนานเลย
นานเหลือเกิน
อ่ะบอกแล้วกันว่านี่อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ได้มีมากมายนะทุกคนครับที่เราจะเล่นกันข้ามวันนะผมจะทำการเล่นข้ามวันแบบฟาร์มข้ามวันเพื่อให้ถึงเวลยี่สิบสองเราจะได้ไปด่านใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันมาพรุ่งนี้แล้วกันนะเดี๋ยวไปฟาร์มก่อนไปฟาร์มทั้งคืนเลย
ลาก่อนนะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้
ใช่
เออบ๊ายบาย
อิจฉาคนดูคลิปว่าที่มันมีตัดต่ออ่ะแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เราต้องรออีกคืนหนึ่งเต็มๆเพื่อฟาร์มนะครับเพราะไม่ไหวจริง เมื่อวานเวลสิบเก้าใช่ไหมวันที่สองเวลยี่สิบ โอ้โห จะบอกว่าทุกคนครับมันเก็บนานมากเลยนะครับเพราะว่ามันต้องเก็บถึงห้าคิวเลยนะพวกนายนะ
เออ
โอ้โห โอ้หมดหวังอ่ะ
วันนี้มันไม่กล้าให้ได้เวลเลื่อนจริงๆใช่ไหมเนี่ย
หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน ข้าวปลาไม่กิน
โอ้ย
นั่งรินกินแต่เราขาว เดี๋ยวผมจะลองตีบอสให้ดูนะครับ เราก็ตีบอสแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วดูนะจาก สองจุดสาม ทีมันจะขึ้นเป็นเท่าไหร่ดู นานมากเลยนะเพิ่งจะแบบอยู่ศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม ดูดิมันแทบไม่เคลื่อนเลยเนี่ย
โอ้โหขึ้นยากขนาดนั้นเชียว
โคตรยากอะเวลี่ยากที่สุดในประเทศไทยอะ
เออ เออไม่กะให้ผ่านแล้วมั้งเนี่ย
ยากจริง
เออ
ผมก็เลยคิดว่าเออช่างมันละกันไม่ต้องไปแล้วไอ้ยี่สิบสองตรงนั้นไม่ต้องไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วทุกคนขอยอมแพ้เลย
ทุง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 แค่นี้แหละไปแล้ว
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน